บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะก็ได้นะครับผมหรือว่าสวัสดีทุกท่านนะครับผม นะครับ เมนูสิงโตครับวันนี้ครับสิงโตนะครับผม FC ก้อยเนื้อสดๆนะครับผม ก้อยขมๆนะครับผมอำลำอำลำนะครับ ได้ไหม คือทุ่งนาดีได้เราทุ่งเมียง เดี๋ยวสูตรเด็ดนะครับผม
เพิ่มเมียงเพิ่มมังตัง
อันนะ
เขาไม่เพิ่มมาสักทีเนาะ
เด็กก้อย ครับผมก้อยแซ่บนะครับ FC เนื้อสดนะครับผม ครับ ครับ เป๊ะนะ
แป๊เขาเล่นแบบเอจีเล่นแบบเอเนี่ย
ครับ
อันเราไม่คุ้นจะเจอเลยวะ
เจอ
บาโตเนี่ย
อันนี้เป็น 30 กีเออร์กันหน้าครับผม
เออก้อยดิบเป็นสกอยอะไรอะไร
โอ้เหนียวครับ เป็นแต่ควายเกครับผม น้อง
โอ้เป็น ยำได้อยู่บ่
ยังยำคลุกเคลีคลุกเลยเข้ารถ ครับ ครับผมใส่ นี่ซอย เนื้อกับ
เครื่องใน
เทนาครับผมใส่กันซอยหอมครับผมที่ ก็ สูตรไผ่สูตรมันนะครับผม สูตรผมเห็ดแบบนี้ครับ บางท่านนี่ เนื้อลายกว่าเครื่องเทศมันสิบ่เสียบนะผมต้องเอาพริกพวกหอมลายๆกว่าเนื้อนะมันจะเสียบ ไป ครับใบ มะนาวเพิ่มความหอมอีกที
ปรึกนะเม็ดไหนแต่
อ๋อ ไม่รับโบราณ ใส่ลายคมนะครับผม เดี๋ยวโอเค ปรุงรสครับผมปรุงแล้วครับนี่นะครับเดี๋ยว นี่ครับพริกขั่วครับผม ครับ อันนี้ข้าวคั่วไม่ไหม้นะครับ FC ครับผมฮ้อนๆครับเนี่ย หอมนะครับผม เอา แกครับ ต่อ นะครับเอาเกลือใช่ไหมใส่เกลือมันจะถูกต้องนะครับผม บีบให้มันละลายแตกง่ายนะครับ ไปนี่คือเพี้ยนะครับผม
<laughs> ขี้มัน
ขี้ออนครับขี้ออนนะครับ
<laughs> เทใส่เลยอ๋อโธ่
โอ้
ดำปีปี
ครับเขาเรียก นะครับ เดี๋ยวเลือดทีหลังใส่ล้างเลือดครับใส่ทีหลังครับผม โอ้ลืม
อูมามิเด้
ผงชูรสโอ้
อูมามิอูมามิ
ลืมโมโนโซเดียมลืมเม็ดสิ โอ้ลืมนี่ผมไม่แน่หรอกผมบ่เสียบเส้น ครับผงชูรสนะครับผม นี่นะครับ โอ้ขวดพอเปลี่ยนแล้วขวดนึง นะครับใส่ลายเสียบลายนะครับผม เจ๋วโอ้ย เดี๋ยวชิมก่อนครับ
มาเจียโตเลือนๆบาน
ครับผม
น้ำปลาน้ำโจะ
เนี่ย เดี๋ยว
ตัวห้ามเมื่อ
เดี๋ยว เอา ครับ สุดท้ายครับเส้นเลือดครับผม เอาเถอะ
โอ้โหเดี๋ยวจะไหวทั้งนั้นเลย
ตอนบอกครับ จริง นี่ครับ โอ้โห แบบนี้ครับผม
ดับเดียดดับเดียด
ของแท้ครับผม นี่ครับ โอเคครับผม ลาบก้อยขม
ที่มันโลนึง
อยู่มาเพียงเหิมเหิม
เอาให้ไป เอาเนี่ย
เออหาบ่อยู่ที่นั่นน่ะ <laughs>
เดี๋ยวคลิปหน้าพอไหมครับรอคุณนะได้สวัสดีครับ